ความขัดแย้งของสองประเทศมหาอำนาจด้านนิวเคลียร์อย่างอินเดียและปากีสถานได้เปิดมากขึ้นอีกครัง้งซึ่งถือว่าหุนแห่งที่สุดในรอบสาวปีอันเนื่องมาจากความขัดแย้งแคสเมียที่ยืดเยื้อยาวนานมาเกือบแปปีกองกําลังทหารอินเดียเริ่มปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายหลายจุดในเขตดินแดนปากีสถานและในพื้นที่แคสเมียที่ปากีสถานควบคุมอยู่ โดยเอินืสอปฏิบัติการว่าปฏิบัติการซินดูอินเดียอ้างการโจมตีครั้งนี้เป็นการโจมตีฐานที่มั่นของกุ้มกอ้อนายที่เกี่ยวข้องกับเหตุสังหารมูลนักท่องเที่ยวสาวฮินดูในเมืองพูวามาของอินเดียเมื่อวันที่2 2เมษายนที่ผ่านมาซึ่งให้ได้มีผู้เสียชีวิต26คนโดยกุ้มกอ่อนายไ,ได้มุ่งเป้าโจมตีพลเมืองสาวอินเดียโดยเฉพาะจากกรณีดังกล่าว เหตุให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นระหว่างอินเดียและปากีสถานหลังจากนั้นอินเดียได้ประกาศรุัรรบควคมสัมพันธ์กับปากีสถานทันท,นทีจากนั้นรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศของปากีสถานก็ออกมาระบุวา่ามีแนวโน้มอินเดียจะโจมตีปากีสถานในใบใบนี้และสิ่งที่คาดไว้ก็เกิดขึ้นเมื่อวัน,นที่เจ็ดพฤษภาที่ผ่านมาอินเดียได้เปิดฉากโจมตีเก้าจุดในปากีสถานและในพื้นที่บางส่วนของแคสเมียร ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลปากิสถานซึ่งรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานของผู้ก่อการให้ที่เป็นสถานที่วางแผนและการสร้างการโจมบตีอินเดียในการแถลงการของอินเดียระบุว่าการปฏิบัติการทางการทหารของพู้เหานั้นได้กำหนดเป้าหมายไว้อย่างแจแจ้งได้วางแผนไว้อย่างหอบคอบและบริเทัสถานการณ์บานปลาย อินเดียได้มุ่งเป้าโจมตีไปยังงครงสร้างพื้นฐานของกุ้มกอ่อการ้ห้ในปากีสถานเป็นเป้าหมายหลักในการโจมตีซึ่งกระทรวงป้องกันประเทศของอินเดียยังรายงานว่ามีผู้กอ่อการให้ทึกสังหารหลายสิบคนและยืนยันว่าได้ทําลายเป้าหมายที่สําคัญรวมไปถึงผู้นําของกุ้มกอ่อการให้ในปกานกีสถานก็ทึกสังหารในการโจมตีครั้งนี้ด้วยโดยที่ผ่านมาอินเดียได้ใส่ความอดทนอดการไปอย่างสูง ต่อกับการยัอยุต่างๆอีกทางหลังจากการโจมตีในปากีสถานสิ้นสุดลงกองทั ua, พอินเดียได้โพสต์ข้อความในแพลตฟอร์มเอกว่าความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วด้านปากีสถานร,ระบุว,ว,ว,ว่าอินเดียยิงขีปนาวุธเข้าไปในพื้นที่3แห่งของปากีสถานขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศของปากีสถานกล่าวว่าเป้าหมายทั้งบนที่อินเดียโจมตีแม้พื้นที่พลเรือน บรมเมนแรงกรบดานของกุ้งกอกันไฮคือดังที่อินเดียก้าวอางกองทัพปากีสถานยังก้าวต่อไปอีกว่าอินเดียได้โจมตีมัสยิดสองแห่งขณะนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วยังน้อย8คนและได้รับบาดเจ็บอีก35คนด้านปากีสถานก็ได้ทําการตอบโต้โดยยิงเครื่องบินไอพ่นของอินเดียโต้งไปลําลำและได้ทาการโจมตีข้ามพรมแดนไปใส่แคว้นแคสเมียทางฝั่งของอินเดีย ด้วยการยิงขีปนาวุธพิสัยไกลซาหินและบาเบอร์รวมถึงฟูงโดรนโจมตีเป้าหมายในรัฐปัญจาบของอินเดียโดยเฉพาะในเมืองอามาลิซาจันธิกาและซีนากาเถิดแม้ว่าระบบป,ป้องกันภัยทางอากาศ s อส0ีของอินเดียจะสามารถยิงสกัดขีปนาวุธเหล่านั้นได้หลายลกูกและโดนได้เป็นจำนวนหลวงหลายแต่อินเดียก็ยอมหับว่ามีความเสียหายบางส่วน และมีแรยงานว่ามีพลเือนเสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้ด้วยกองทัพปากีสถานยังกล่าวอ้างอีกว่าสามารถยิงโรนของอินเดียตกได้ถึงห๕ลำและสังหารทหารอินเดียได้กว่า4 0นายอยู่ในบริเวณเขตสายแดนในเขตเส้นควบคุมหรือ line of control ที่ยังมีการยิงปืนใหญ่ข้ามแดนตลอด48ชั่วโมงที่ผ่านมาั้นผู้สี่วสารส่วนใหญ่ต่างคองสเงเกตว่าปากีสถานและอินเดีย ตัางก็มีหัวลบนิวเคลียร์ไว้ในครอบครองและความเป็นไปได้ที่จะมีโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์เต็มรูแบบนั้นอย่างต่ำเนื่องจากแห่งกดดันจากประชาคมโลกและผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ที่บูมีไัยได้ประโยชน์ความขัดแย้งระหว่างอินเดียและปากีสถานในครั้งนี้มีความเสี่ยงสูงกว่าเมื่อก่อนที่จะเกิดสงครามเต็มรูแบบเนื่องด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยความขัดแย้งระดับภูมิภาค และขอบบอบบางทางภูมิศาสตรก์การเมืองที่เพิ่มขึ้นอีกอย่างทั้งสองประเทศล้วนเต่ครอบครองหัวลบนิวเคลียร์เป็นรับตน้นตนของบรรดาประเทศเอเชียใตย้ซึ่งอาจเจอในสถานการณ์ลุกลามบานปลายในอนาคตได้ถึงยัตก็ตามบวาผลจะลงเอยแนวใดผู้ที่ได้รับผลกระทบนักที่สุดก็คือประชาชนผู้บริสุทธิ์ของสองประเทศโดยเฉพาะในแคสเมียร์ที่ยังต้องอยู่ภายใตย้เงาแห้งลูกปืนเสียงระเบิด และความย่านกลัวในทุกค่ำคืนท่านผู้สมมักคลิปของเา่าก็จะลืบกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งนานงข้างเพื่อเป็นกำลังใจกับซ่องของเราและเพื่อจะบริพาพในคิต่อไปสำหรับเมื่อนี้สบายดี